โอ้ยแฟนๆเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าแฟนคลับโต้คือรอมาก รอตั้งแต่หลังจากรายการ Golden Song มาก็คือทุกคนถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีละครเมื่อไหร่จะมีหนังได้เล่นสักทีอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มีแล้วทุกคนก็ดีใจมาก ก็ช่วงนี้ ต้องรีบกอบโกย ความคิดถึงกันเอาไว้ ต้องรีบเจอกันเอาไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงบ้างอะไรตอนนี้ก็ต้องแบบดูแลรักษาตัวเองกันสุดๆเลย ทั้งตัวแฟนๆแล้วก็ตัวเราด้วยอะไร ก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของตัวรู้สึกดีใจดีใจมาก ตอนแรกที่แบบตอบรับว่าโอเค เราได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยมันตื่นเต้นอะไรหลาย ๆ อย่างหลายความรู้สึกมาก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะได้กลับไปทำอะไรเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเรื่องนี้ภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ผีตลก แล้วคือโต้เองก็ตอนสมัยเล่นลิเกเด็ก ๆ เป็นตลกมาก่อนแล้วรู้สึกว่าเราห่างหายจากอะไรแบบนี้มานานมาก ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราก็ได้เจอแบบพี่ๆนักแสดงที่เป็นแบบตลกมืออาชีพที่เขาแบบที่เราชื่นชอบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจที่เราได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ บางคนอาจจะมองว่าเอ้ยเป็นลิเกอยู่แล้วก็แสดงได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆต้องบอกมันคนละอย่างเลย การแสดงออกคือมันต่างกันมาก ถ้าเราแยกไม่ออกคือไม่ได้จริงๆ แต่เราก็ยังได้เอาบางส่วนมาใช้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันเป็นการพัฒนาตัวเองอย่างหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็แฟนคลับของเราหรือว่าหลาย ๆ คนที่ติดตามเราอะไรเงี้ยเขาก็จะได้เห็นรูปแบบอีกอย่างหนึ่งของเราว่าเอ้ยเราทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกกดดันนะ เพราะว่าเราต้องทำให้ดีเนาะ เพราะการที่ทำงานแบบไม่โปรอะไรเงี้ยมันทำให้คนอื่นเขาเสียเวลา คือมันไม่ใช่แค่แบบพี่นักแสดงแต่รวมถึงทีมงานทุกคนอะไรเงี้ย เพราะว่าเราด้วยเราเรียนเบื้องหลังมาเราก็รู้ว่าแบบถ้าเกิดมันเสียมันเสียเหมือนกันหมดอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องพยายามทำการบ้านให้ดีมากๆ เพื่อแบบ จะพลาดให้ได้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ ถูกใจครับ รู้สึกว่าเอาละได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง <laughs> ได้สนุกได้เฮฮาอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับโอ้ยแฟนๆเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าแฟนคลับโต้คือรอมาก รอตั้งแต่หลังจาก รายการ Golden Song มาก็คือทุกคนถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีละครเมื่อไหร่จะมีหนังได้เล่นสักทีอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มีแล้วทุกคนก็ดีใจมากเลยครับ เอาหมดครับรับหมดช่วงนี้ <laughs> รับหมดพยายาม จัดเวลาให้ได้ อย่างเช่นตอนนี้เดี๋ยวเสร็จนี้ผมไปร้องเพลงต่อ <laughs> ครับอย่างที่ทุกคนรู้นะโควิด มันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยทำให้เราห่างหายกันไปนานมาก แต่พอกลับมามีโอกาสงานนั้นก็เป็นงานแรกของปีใหม่นี้เลยด้วยอะไรเงี้ยแฟนๆหลาย ๆ คนหลาย ๆ มาจากหลายที่มากเขาก็คิดถึงอะไรเงี้ยเขาก็เลยมาก็เอาของขวัญเอาอะไรมาให้เยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแบบอบอุ่นหัวใจ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเหงาจริงๆอ่ะมันห่างหายกันไปนาน แต่กลับมารอบนี้ก็รู้สึกว่าโอเค ทุกคนยังอยู่ยังน่ารักเหมือนเดิม กลัวเขาจะห่างหายกันไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเองเราก็คิดถึงบรรยากาศบนเวทีคิดถึงการร้องเพลงคิดถึงการเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยพอได้กลับมาเจออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอบอุ่น ซึ่งเขาเองเขาคงคิดถึงเหมือนกัน เพราะมันก็ต่างคนต่างเงียบเหงา เพราะว่า อย่างช่วงโควิด ส่วนใหญ่ก็ work from home อยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้ไปไหนต่างคนต่างไม่ได้ไปไหนก็เหงา ก็พอมาเจอกันรู้สึกว่าสนุกกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างวันนี้ก็คือส่ง food support นะ
ใช่ อย่างวันนี้ก็คือมาเป็นฟู้ดทรัคเลยนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจกันเยอะมาก ก็ดีใจครับ ดีใจมากๆรถเนี่ยจะไม่ถึงขั้นทุกที่ แต่ว่าอาหารนี่ส่งถึงทุกที่เลย <laughs> คือไปงานไหนมีงานอีเวนต์งานถ่ายรายการเล็กๆน้อยๆเขาจะส่ง food support มาตลอดเลย คนมาแน่นแล้วบอกว่ามาอันนี้ไม่พอเดี๋ยวตามไปต่อที่งานร้องเพลงอีก <laughs> เหนียวแน่นเหนียวแน่นอยู่ครับ ก็ช่วงนี้ ต้องรีบกอบโกย ความคิดถึงกันเอาไว้ ต้องรีบเจอกันเอาไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้ก็ต้องแบบดูแลรักษาตัวเองกันสุดๆเลย ทั้งตัวแฟนๆแล้วก็ตัวเราด้วยอะไรเงี้ยครับ